สาธุเจ้าค่ะ เช้านี้วันศุกร์ที่ 12 กันยายน 2568 นะคะ แม่ชีกำลังจะเดินทางไปบิณฑบาตนะคะ ตอนนี้ครบหรือยังคะ เอาแม่นยังคะนี่ เอาคุณแม่คือได้หิวแก๊ส แก๊สเมิดติคือบ่มีไผโจมซอยแล้ว
แก๊สเบิดค่ะ เออ
มาโจมแม่ มาโจมแม่
เป็นหยังดอก
อ๋อ แม่ชีแก๊สหมดนะ หมดจักถังแล้วคุณแม่ ซอยกันเด้อ ซอยกัน วางบาตรกับวางไว้ก็ได้ดอก บาตรวางไว้ เอาอีกถังหนึ่งตินี่ โอ้ เอาขึ้นรถคุณแม่ สาธุ เอามา มา มา ใครจะร่วมหุ้นเติมแก๊สกับคณะแม่ชีนะคะ แก๊สหุงต้มหมดสองถังเลยนะคะ วันนี้แม่ชีแม่ครูตุ๊กก็เป็นโชเฟอร์ด้วย เป็นแอดมินด้วยนะคะ พาแม่ๆ ไปบิณฑบาตนะคะ เอาขึ้นรถเลยค่ะ คุณแม่ไม่ได้ล็อกค่ะ ใครจะนั่งด้านหน้าก็นั่งเลยนะคะ ขึ้นเลยจ้าคุณแม่ เอาสาธุ สาธุ โอ้ แม่ชีผู้โตนิดหน่อยแต่แข็งแรงเนาะ หนักบ่คุณแม่ หนักบ่
ไม่จ้า
สาธุ สาธุ จับเอากันเด้อ
เอาบ่
เดี๋ยวจะออกไปบิณฑบาตแล้วนะคะ สาธุเจ้าค่ะ